กลับเข้ามาช่วงที่2นะครับผมยังอยู่กับแขกรับเชิญของผมซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนในช่วงระยะหลังนี้คงจะเห็นหน้าเห็นตาบ่อยเพราะว่าถูกด้อมส้มเอาทัวร์มาลง แต่ปรากฏว่าถูกแขกรับเชิญของผมโต้ด้วยความจริงอันเป็นสัจธรรม และทุกอย่างนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆในสังคมนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ต่อนะครับผมยังอยู่กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ผมถามหน่อย
ครับ
ในขณะที่เราเสนอไปที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยนะว่าขยันประหยัดอดทนซื่อสัตย์จะต้องแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติจะต้องแก้ไขปัญหาประชาชนแล้วเขาไม่ฟังเราเลยเขาไปบรรจุนู่นบรรจุเนี่ย ในความรู้สึกเราเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่สนใจไหมเพราะเรามีแค่เสียงเดียวในตอนนั้นนะในตอนนั้นนะ
ก็คิดในใจอยู่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าทำไงได้ เมื่อแบ่งเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายประชาธิปไตย
ตามที่เขาว่านะ
นะ แล้วเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไงเราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
แล้วก็ต้องหนุนกันไปให้ได้
ไม่โกรธเลยเหรอ
ไม่โกรธฮะก็จะต้องหนุนจะต้องสนับสนุนคุณพิธา เป็นนายกให้ได้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลให้ได้
ฮะ
ร่วมกันเนี่ยนะ ส่วนเสียงที่จะขาดก็อยู่ที่พรรคก้าวไกลจะไปรวมเรียกใครมารวมได้อย่างเงี้ยนะครับ
เข้าใจแต่เหมือนกับเขาไม่ค่อยสนใจคุณเสรีพิสุทธิ์เลยไง ในตอนแรกๆนะไอตอนหลังๆเขาเพิ่งจะรู้ว่าเฮ้ยหลายๆอย่างเนี่ยเราเตือนถูกแต่แรกๆนี่เหมือนกับโอ้ยเสียงเดียวไม่สนใจอ่ะจริงไหม
นะ เริ่มแรกมาคุณก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ตอนหลังก็ดีนะอย่างคุณพิธาก็ให้เกียรติพี่ตลอด
อืม ฮะ
นะจริงๆเราคบกันคุยกันก็เป็นคนดีนะ
อ่า
ครับสุภาพเรียบร้อย พี่จะกลับเวลาประชุมพี่จะกลับก็ยังมาส่งที่ลิฟต์
ฮะ
พี่ก็บอกไม่ต้องน้องไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยนะหรือว่า
อ่า
คุยกันตอนก้าวไกลจัดรัฐบาลนะ คุณชัยธวัฒน์ก็มาหาที่บ้าน แล้วก็คุยกันก็จะให้พี่เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆนะ
หนึ่งเสียงเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าถ้ามองเราเนี่ยนะเป็นคนมีประสบการณ์นะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็โอเคก็ช่วยกับประคับประคองให้เขาแต่เขาเดินไม่ได้เอง พอเดินไม่ได้แล้วจะทำไง จะให้พี่นั่งเฉยเลยพี่ก็ต้อง ทำต่อไปเพื่อจะให้ แปดพรรคมันเดินต่อไปได้ก็คืออย่างสมมุติว่า
อืม
พอก้าวไกลเดินไม่ได้แล้วมีคุณบัตรคุณพิธาอีกเราก็แนะ ใช่ไหมถ้าก้าวไกลไปไม่ได้ต้องรู้จักเสียสละนะ เพราะในชีวิตคนอาจจะไม่เคยเสียสละอย่างพี่ตอนเป็นนักเรียนเตรียมทหาร นะ18เขาฝึกเขาสอนมาว่าถ้าขึ้นรถเนี่ยนะถ้าเจอผู้หญิงเจอเด็กเจอคนแก่จะต้องลุกให้นั่ง นะต้องรู้จักเสียสละตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เป็นเด็กเลยแล้วพอมาชีวิตจริง ปี34พลเอกสุนทรโคนสมพงษ์ยึดอำนาจ นะฮะจากพลเอกชาติชายพี่เป็นผู้การกองปราบพลตำรวจโทประชาพรหมนอกเป็นผู้จัดการตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมฮะ เราฝ่ายรัฐบาลใช่ไหม รสช.ก็จะเล่นงานพี่ประชา เราก็เห็นว่าพี่ประชาจาก
อืม
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เป็นผู้ช่วยอธิบดีรองอธิบดีอธิบดีแล้วใช่ไหมเลยบอกพี่ประชาบอก พี่มีอะไรโยนให้ผมให้หมดเลย
อืม
พี่จะได้ไปสู่เป้าหมายได้
อ่า
ผมก็รับเอา
อ่า
ผมก็ถูกรสช.นะตั้งกรรมการสอบสวนจะไล่ออกปลดออกหาเรื่องผมนู่นนี่ผมก็สู้กับรสช. นะครับจนพี่ประชาเขาขึ้นฝั่งไปได้แล้ว
อืม
เขาก็เอาผมไปด้วย
แต่นั่นมันอดีตไงอันนั้นคือคุณธรรมไง
ก็ใช่ เราก็กำลังพูดว่าการเสียสละมันเป็นอย่างนี้ไง
ฮะ
นะเมื่อยอมกันพี่ประชาไปเขาก็เอาผมไปด้วย
อ่า
ผมก็เป็นเลยเป็นผบ.ตร.ทั้งคู่อ่ะ
ฮะ
แต่ถ้าวันนั้นผมไม่เอานะผม ไม่ต้องพี่ทำอะไรก็ทำเป็นเรื่องพี่นะ
อ่า
ตกลงไม่ได้ขึ้นทั้งสองคน
แต่พอไปแนะเขาให้เสียสละทีนี้โดนสิครับ
ก็มา ทีนี้เขาไม่รู้ไง
สารพัดอาวุธเลยนะ
ฮะเขาไม่รู้นะเพราะ
ถึงขนาดบอกว่าใครที่เมื่อกี้บอกอ่ะใครใช้ให้ไปติดต่อพรรคอื่น
ฮะ ครับฮะ
โกรธไหม
ก็ไม่ได้โกรธอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็รู้ว่าเฮ้ย เขาแค่นั้นนะ
คือหน้าไพ่เหลือแค่นี้ละ
นะ
ไม่มีละ
ครับ
อ่ะจนมาถึงวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับนี่ผมพยายามรวบรวมมาสดๆตอนนี้เลยนะคุณภูมิธรรมเวชยชัยเดินสายถามเสียงสวย้ำเลยต้องไม่มีก้าวไกล
ครับ ครับ
วันที่4สิงหานี้นะต้องไม่มีแล้วนะครับไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงสววันชัยสอนสิริบอกถ้าไม่มีก้าวไกลสถานการณ์เปลี่ยนแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
รวมไปถึง หลายหลายคนบอกว่าก้าวไกลเองก็ดูเหมือนว่าจะสร้างศัตรูจากนิด้าโพล
ครับ
เอาอย่างนี้เลย คุณเสรีพิสุทธิ์ถ้ามีก้าวไกลจะโหวตให้ไหมวันที่4สิงหานี้
ครับ คืออย่างนี้ฮะ คือผมอยากจะให้เข้าใจก่อนว่าวันที่4สิงหา มีญัตติอะไรเข้า
อืม
เรื่องการเสนอชื่อบุคคลที่จะลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม
อืม
นะ
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นพอวันที่4ปุ๊บนะบุคคลที่จะเสนอที่กำหนดไว้ให้เสนอคุณจะเป็นคุณพิธาก็ดีคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีนะ
อืม
ก็จะเสนอต่อประธานสภาว่าเสนอใครก็แล้วแต่ก็ขอเสียงรับรอง
อืม
มันเตรียมไว้แล้วก็ต้องมีคนรับรองใช่ไหมฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อก้าวต่อไปก็คือว่าเราจะต้องอภิปรายสมมติเสนอคุณเศรษฐาเราจะต้องอภิปรายว่าคุณเศรษฐาดียังไงมีความรู้ความสามารถเรียนจากไหนจบจากไหนทำงานอะไรประสบการณ์อะไรประกอบการนู่นนี่มีกำไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มีผลความสำเร็จมาเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกฝ่ายหนึ่งต้องบอกหาแผลคุณพิธามาทีไม่ใช่หาแผลคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาไม่ดีไม่ดียังไงยังไงอภิปรายกันให้หมดเสร็จแล้วก็โหวตเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมจะมาถามสสในสภาบอกจะตรงจะเอาใครร่วมรัฐบาล
ยกมืออืม
เอาก้าวไกลหรือเปล่าสสในสภาก็บอกผมไม่รู้ผมไม่ใช่บุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะการจะ แต่งตั้งครม.นั้นเป็นเรื่องของนายกผมเป็นสสผมตอบไม่ได้ถ้าจะถามต้องถามคุณเศรษฐานู่น
ถามคนที่ได้โหวตวันนั้น
นะ ฮะ คนนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาก็ตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นกรอบมันก็อยู่แค่นี้ นะอย่าไปยืดยาวนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆถูกไหมฮะ
โอ้โหเอาแล้วครับคุณผู้ชม นี่สดๆนะ ฟังให้ดีๆนะครับหนึ่งเสียงของเสรีรวมไทยตอบไง เราไม่ได้บอกว่าใครจะร่วมรัฐบาลแต่เรากำลังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ใช่ ฮะ ถูกต้องถูกต้อง
ถ้างั้นผมถามข่าวลือเดี๋ยวนี้เลยนะมันสอดคล้องตรงนี้เลยนะครับ
อย่าหลงประเด็นอย่าหลงประเด็นครับ ครับ
ข่าวลือสดๆนะวินาทีนี้ 4:30 เขาลือกันว่าสมมุติโหวตเลือกนายกเสร็จได้ตัวเลือกจากพรรคเพื่อไทยจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินจะเป็นคุณแพทองธารจะเป็นคุณชัยเกษม โหวตเสร็จเรียบร้อย หักด้วยการเอาก้าวไกลร่วมรัฐบาลจริงไหม
ครับ มันก็อยู่ที่เพื่อไทยละ
เอา
ใช่ไหม
ฟังให้ดีนะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
นะ อยู่ที่เพื่อไทยผมตอบไม่ได้จริงๆใช่ไหม นะ คือคนจัดเนี่ยเอาอย่างนี้บริษัทเนี่ยนะ จะ จัดรายการต่างๆอะไรของท็อปนิวเนี่ยนะ ถ้าเผื่อ เจ้าของบริษัทประธานบริษัทจะมาบอก คุณต้นบริษัทผู้จัดการนั้นคุณต้องนี้คุณต้องอย่างนั้นมาแทรกแซงการทำงานของคุณต้นหมดคุณต้นบอกว่าไม่เอางั้นผมเลิกดีกว่าใช่ไหมฮะเหมือนกันเมื่อเราจะให้เพื่อไทยเขาจัดนะ ผมก็ไม่ควรจะไปก้าวก่ายเขาหรือแม้กระทั่งพรรคเสียงข้างมากเนี่ย151เสียงเมื่อคุณปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วคุณก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายเขาแม้จะถามผมมีใครบ้างผมก็ไม่รู้นะอย่างคำถามนี้ต้องถามเพื่อไทยจริงๆนะ
แต่อมยิ้มนะอมยิ้มนะ <laughs> คุณเสรีพิสุทธิ์นี่คุณผู้ชมผมเชื่อเลยนะณขณะนี้สดๆตอนนี้นะท่านสวสมชายแสวงการท่านสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะท่านสวเสรีสุวรรณภานนท์คุณอนุทินชาญวีรกูลคุณวราวุฒิศิลปาชาต้องฟังนะฟังให้ดีๆ
ไม่ อ่า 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 ครับ
โหวตนายก
ใช่
ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะถามว่าใครร่วมรัฐบาล
ใช่
ถ้าได้นายกวันนั้น
ฮะ
เป็นหน้าที่เขาจะไปเลือกใครร่วมรัฐบาล
ถูกต้องครับ
ฟังให้ดีนะ
นะ
อันนี้ชัดมาก
ฮะครับ
อ้าวเดี๋ยวฮะ
นะอย่าหลงประเด็นกันนะครับ
ผมไม่หลงแล้ว
ที่ผ่านมามันหลงกันเรื่อยๆฮะครับ
แต่ที่เขาฟังกันอยู่เนี่ย <laughs> เขาจะหลงกับท่านเสรีพิสุทธิ์หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ชัดมากนะครับ
ครับ
และ ถ้าผมถามต่อเอาละโหวตนายกเสร็จเป็นหน้าที่ของนายกและพรรคที่นายกสังกัดจะไปเลือกผู้เข้าร่วมรัฐบาล
ครับ ครับ ใช่
การแก้มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลจะเป็นอุปสรรคสำหรับพรรคเพื่อไทยในการร่วมรัฐบาลไหม
คือเท่าที่ผมฟังดูตลอดนะฮะ เพื่อไอ้มาตรา112ไม่อยู่ในความคิดของพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมฮะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยจัดก็คงไม่มีแต่ถ้ามีพรรคอื่นสมมุติ ก้าวไกลเข้าร่วมเลยพรรคก้าวไกลจะเสนอเข้าไหมหรือก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านจะเสนอเข้าร่วมไหม
ฮะ
มันก็เราไม่สามารถจะไปขวางก็ได้
อืม
เสนอก็เสนอได้แต่ผมคิดว่า
ฮะ
มันคงไม่ผ่านหรอกนะไม่ผ่านทั้งสสไม่ต้องไปถึงสวแล้วนะครับสสก็ไม่ผ่านแล้วนะฮะ
หมายถึงว่าสมมุติว่าเขาจะเอาเข้าสภา
ครับ
ครั้งที่แล้วคุณสุชาติตันเจริญรองประธานสภาไม่บรรจุ
ครับ
คุณเสรีพิสุทธิ์คิดว่าสมมุติสมัยประชุมที่จะถึงเนี้ย ก็จะไม่บรรจุอีก
คือตอนนี้มีคนร้องผมจำชื่อไม่ได้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่
คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
นั่นนะครับร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าเนี่ยการเสนอยติเนี้ยเข้าไปแล้วสภาไม่รับเนี่ยนะฮะ มติต่างๆของก้าวไกลที่เสนอเป็นการขัด นะต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ฮะ
ซึ่ง ผมว่าอีกไม่นานนะศาลรัฐธรรมนูญก็คงมีมติในเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ครับเขาไปอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเดือนพฤศจิกายน
ครับ ครับ
2564 ที่ไล่มาเลยตั้งแต่นายเพนกวินนายไม้นายอานนท์นายอะไรนั่นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
รวมขบวนการเป็นการ เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองอันนี้เรื่องนี้ใช่ไหมที่เรากำลังบอกว่าอาจจะเป็นปัญหา
ครับครับ ฮะ ใช่ครับ รวม ใช่รวมได้หมดนะ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมย้ำอีกทีนะครับผมถามแล้วคุณเสรีพิสุทธิ์ได้ตอบแล้วเพราะฉะนั้นพักกันอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store